สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ คนมือเพชฌฆาตครับพี่น้อง บ่าวเล่ ตัดต้นมะม่วงครับพี่น้อง เลื่อยกับพวกเขาแล้วครับพี่น้อง หัวหน้ากำลังไปหาอุปกรณ์มาเฮ็ดใหม่อยู่นะครับ เป็นพันธุ์โอเมลครับพี่น้อง ตัดถิ่มจะเปลี่ยนพันธุ์ใหม่ครับ ตัดทิ้งเปลี่ยนพันธุ์ใหม่นะครับ ยังไม่ได้เสียบกิ่งนะครับ เตรียมไว้ซื่อครับพี่น้อง เสียงดังจักหน่อยนะครับ นี่ครับ ชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง ง่าใหญ่ก็เอาไว้ครับพี่น้อง ง่าใหญ่เอาไว้ถิ่มไว้ร่องกลาง ซุ้มง่าน้อยๆ ซุ้มบ่เอาก็เอาทิ้งลงนี่ครับพี่น้อง เอารถมาปั่นเป็นปุ๋ยไปเลยนะครับ บ่มีการเผาครับพี่น้อง อยู่เนี่ย บ่ได้เผานะครับ รถมาปั่นนะครับ วิธีการตัดของเพิ่นก็มาไว้นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เก็บบักม่วงครับพี่น้อง มีเวลาพอดี เพิ่นก็เลยให้มาตัด ตัดออกเพื่อจะเปลี่ยนพันธุ์ใหม่ครับพี่น้อง นะครับ บ่ต้องย้านพี่น้อง ไม่ต้องย้านตาย ตัดอย่างเดียวนะครับ ตัดออกอย่างเดียวเลย บ่ต้องย้านตาย เสียงดังจักหน่อยนะครับพี่น้อง พามาชมบรรยากาศ จะจ่งไว้สามง่านะครับ สามกิ่ง บางอันก็สี่ก็เอาไว้สี่ไว้เพื่อเลือกนะครับพี่น้อง สี่ บ่ได้สาม ไม่มาหาเอาสามนี่บ่ ตัดสองเครื่องพี่น้อง เดี๋ยวถอยจักหน่อยกันครับ ครับ วิธีการตัดพี่น้อง จะจ่งไว้ง่าหนึ่งเป็นง่าเลี้ยงนะครับ จ่งไว้ง่าหนึ่งเป็นง่าเลี้ยง เหลืองานี่ครับพี่น้อง บัดนี้ตัดลงเทื่อละงานะพี่น้อง ต้องระวังนะครับ เบิ่งทางงาไม้ล้มดีๆ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันจะถืกเจ้าของ ตัดแล้วก็ถอนออกครับพี่น้อง ถอนออกก็ไปปั่นครับพี่น้อง ให้มันได้สามงานะครับ อย่างน้อยคือว่าสามกิ่งขึ้นครับพี่น้อง นอกจากจะบ่ได้อีหลีนะครับ สามกิ่งแล้วก็จ่งไว้กิ่งหนึ่งเป็นกิ่งทาบครับพี่น้อง ครับ โอ้ครับ นี่ครับพี่น้อง ต้องจ่งไว้สามกิ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม เอาไว้ทาบพี่น้อง แล้วตัวนี้เอาไว้เป็นงาเลี้ยง บ่ต้องจ่งงาใหญ่ครับพี่น้อง งาเลี้ยงงาน้อยก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาชมจักหน่อยครับพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดนะครับ วิธีการเตรียมไว้ครับพี่น้อง คือว่าเตรียมไว้ ตัดเตรียมไว้นะครับ จ่งไว้เป็นงาเลี้ยงครับพี่น้อง นี่บ่ตัดออกเบิด ให้มีใบจักหน่อยนะครับ งาน้อยๆ จ่งใบไว้ คือตัวนี้บ่ได้สามก็จำเป็นก็ต้องเอาสองครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่สูงเกินไปมันก็ทาบบ่ได้นะครับพี่น้อง ก็จะตัดไว้อยู่ประมาณเมตรกว่าๆ พี่น้อง เมตรกว่าๆ บ่ให้สูงหลายพี่น้อง เต็มที่ก็ได้แค่ 2 เมตรนะครับ ถ้าสูงกว่านี้ก็ทาบยากครับพี่น้อง นี่ครับ ตัดแล้วก็จะพ่นสีพี่น้อง ตัดแล้วก็จะพ่นสีครับ พ่นสีขาวไว้เพื่อป้องกันบ่ให้ต้นเพิ่นฮ้อนครับพี่น้อง ที่พี่น้องๆ เขาถามนะครับ ว่าเป็นหยังคือพ่นสีขาวนะครับ เนี่ยครับ เพิ่นพ่นเพราะว่าป้องกันบ่ให้ต้นฮ้อนครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้จะได้แค่สองงาพี่น้อง นี่งาหนึ่ง แต่ว่าตอนที่ว่ามาทาบอีหลีบ่ได้ทาบตัวนี้ดอกครับพี่น้อง น่าจะตัดตรงนี้ครับพี่น้อง ตัดทาบ จะต้องมาตัดอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง ตอนจะทาบ คือตัวนี้เขาจะมาทาบ เขาก็ต้องมาเปิดหน้าใหม่ครับพี่น้อง เปิดหน้าใหม่เพื่อจะเสียบกิ่งนะครับ นี่ครับ ตัดแล้วก็พ่นสีขาวไว้เพื่อป้องกันความร้อนนะครับพี่น้อง ตรงนี้จะพ่นอีกรอบนึงนะครับพี่น้อง ครับ มันจางอยู่ จะพ่นอีกรอบนึงให้มันขาวนะครับพี่น้อง ให้มันขาวกว่านี้นะครับ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ สำหรับบรรยากาศการทำงานของมื้อนี้ครับ ทางพุ้นก็แม่นบ่าวเขียวครับพี่น้อง เลื่อยบ่เข้ากัน หัวแต่แต่งเลื่อยหัวแต่แล้วครับ ทางพุ้น สามคนครับพี่น้องตัด แต่เก่านี่เป็นพันธุ์โอเมลครับพี่น้อง แต่ว่าบัดนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น น่าจะเป็นเชอร์รี่ครับพี่น้อง หัวหน้าเพิ่นยังบ่ได้บอกว่าจะเสียบพันธุ์ใด เพิ่นบอกแต่ว่าให้ตัดออกก่อนนะครับพี่น้อง ตัดออกก่อนจะเปลี่ยนพันธุ์ครับ นี่ครับ ฝั่งพุ้นจะเป็นเชอร์รี่นะครับ สวนพุ้นจะเป็นเชอร์รี่แล้ว น่าจะเปลี่ยนเชอร์รี่ครับ ช่วงนี้เพิ่น เอาเรียกว่าทาบกิ่งเชอรี่หลายนะครับ เสียบกิ่งเชอรี่หลายครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละครับผม แต่ว่ามีหยังหลาย มื้อนี้พาพี่พาน้องเฮามาเตรียมนะครับ มาเบิ่งการเตรียมตัดกิ่งนะครับพี่น้อง นะครับ แผนกพ่นสี พ่นสีขาวครับพี่น้อง ตัดไปแล้วก็พ่นสีไปนำนะครับ พ่นสีไว้ เวลาเขาจะมาเสียบกิ่งเขาค่อยมาตัดอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง เวลาจะเสียบกิ่งค่อยมาตัดอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง การทำงานก็ลองไปปรับใช้บ้านเฮาเบิ่งครับพี่น้อง สำหรับพี่ๆน้องๆบ้านเฮานะครับ ผู้ใดที่ว่าเพิ่นมะม่วงต้นใหญ่แล้วนะครับ มะม่วงนะครับ ที่ว่าอยากจะเปลี่ยนพันธุ์ใหม่หรือว่าเฮ็ดสาวเพิ่นจังซี้นะครับพี่น้อง มันต้นใหญ่แล้วมันกินยากครับพี่น้อง เฮาก็ตัดลงให้เพิ่นแตกใหม่ บ่มีตายครับพี่น้อง บ้านเฮาก็บ่ฮ้อนแฮงปานใดเนาะ แต่บ้านนี้ฮ้อนแฮง เพิ่นต้องพ่นสีขาวนะครับพี่น้อง เพื่อป้องกันความร้อนครับพี่น้อง นะครับ บางคนนะ พี่ๆน้องๆมาถามมาว่าเป็นหยังคือต้องใส่สีขาวนะครับพี่น้อง ก็ต้องใส่สีขาวครับพี่น้อง สีขาวจะซอยป้องกันความร้อนได้ดีกว่าทุกสีครับพี่น้อง สีขาว เวลาแสงแดดส่องลงมาก็จะสะท้อนกลับครับพี่น้อง มันจะดีกว่าทุกสีนะครับ จะป้องกันได้ดีกว่า ถ้าเป็นสีอื่นก็ได้คือกันครับพี่น้อง แต่ว่าจะสู้สีขาวบ่ได้นะครับพี่น้อง นะครับ ก็ลองไปปรับใช้เบิ่งครับ สำหรับพี่ๆน้องๆบ้านเฮานะครับ ผู้ใดที่ว่าอยากจะเปลี่ยนพันธุ์บักม่วงใหม่ หรือว่าอยากจะเฮ็ดสาวต้นบักม่วงครับพี่น้อง ตัดแล้วก็พ่นสีไว้ เดี๋ยวเพิ่นก็แตกเองครับพี่น้อง แล้วสีนี่ก็เป็นสีน้ำนะครับพี่น้อง สีน้ำ บ่แม่นว่าไอ้สีน้ำมันนะครับ ต้องใช้สีน้ำนะครับ สีน้ำพลาสติกนะครับพี่น้อง เพิ่นจะบ่ได้มีผลกระทบ บ่ได้มีอันนี้กับไอ้ต้นบักม่วงเฮานะครับ ถ้าเป็นสีน้ำมันก็จะบ่ดีครับพี่น้อง ต้องใช้สีน้ำนะครับ ใช้สีน้ำอย่างเดียวครับพี่เนี่ย สีน้ำแบบถูกๆก็ได้ครับพี่น้องนี่ เฮาซื้อมา มาพ่นเพื่อป้องกันความร้อนนะครับ เพราะว่าพี่ๆน้องๆเพิ่นถามมาหลายคนครับพี่น้อง ว่าเป็นหยังคือต้องพ่นสีขาวนะครับพี่น้อง ว่าเป็นหยังคือต้องพ่นสีนะครับ ก็พ่นเพื่อป้องกันความร้อนครับพี่น้อง บ่ให้ต้นเพิ่นร้อน เพราะว่าเฮาตัดออกมา แดดส่องต้นเพิ่นจะร้อน ย้านมันลวกมันตายครับพี่น้อง พ่นสีขาวไว้เพื่อที่ว่า เวลาแดดแฮงๆมันก็จะสะท้อนกลับ เฮ็ดให้ต้นเพิ่นบ่ร้อนแฮงนะครับพี่น้อง มันจะซอยป้องกันได้หลายครับพี่น้อง แล้วเพิ่นก็จะถามพร้อมนะครับว่า ได้ใส่ยาใส่หยังบ่นะครับ บ่ครับพี่น้อง บ่ได้ใส่ยา บ่ได้ใส่หยังเลยนะครับพี่น้อง ครับ จะเป็นสีขาวสีน้ำเฮานี่แหละ ผสมน้ำธรรมดาพี่น้อง แล้วก็พ่นเข้าไปเลย บ่ต้องไอ้ผสมยา บ่ได้ผสมหยังนะครับ คือแผลตัวนี้ก็บ่ได้ทาหยังครับพี่น้อง พ่นทับไปเลยนี่ครับ บ่ได้ทาหยังนะครับ พ่นสีขาวทับไปเลย เวลาเฮาจะมาทาบก็ตัดลงพี้พี่น้อง ตัดแล้วก็ทาบใหม่เสียบใหม่นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ คือตัวนี้ก็มันมีหลายง่าก็จ่งไว้หลายง่าครับพี่น้อง ตัวนี้สี่ง่าก็เพื่อเลือกครับพี่น้อง เวลาเฮามาทาบ เฮาก็จะทาบสาม เฮาก็จะเลือกเอาง่าที่ว่างามๆ หรือว่าเอาทาบได้ก็จะตัดง่านี้ง่านี้ หรือว่าจะมาตัดนี่ทิ้งครับพี่น้อง ตัดตรงนี้ทิ้งไปเลย หรือว่าอาจจะทาบตัวนั้นก่อนนะครับพี่น้อง ถ้าติดแล้วค่อยมาตัดซุ้มนี้ทิ้งนะครับ จ่งไว้นะครับพี่น้อง เพื่อเลือกนะครับ บางต้นก็ได้บ่หลายครับพี่น้อง ได้สองง่านะครับ แต่ว่าส่วนมากจะได้สามหลายอยู่ครับพี่น้อง ได้สามหลายอยู่นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง วิธีการของเพิ่นนะครับ การทำงานมื้อนี้ครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็จะมาพ่นสี มาพ่นสี มาตัดต้นบักม่วงนี่ครับพี่น้อง มานำกันหกคนครับ แต่ตอนนี้ผู้หนึ่งเพิ่นยังทันได้มาครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็เพิ่งออกมาครับ ไปต่อเครื่องปั่นครับพี่น้อง ต่อเครื่องปั่นเพื่อที่ว่าจะมาปั่น แต่ต้องรอให้เพิ่นตัดแล้วก่อนครับพี่น้อง เพิ่นตัดแล้วเบิด ตอนนี้บ่าวน้อยก็จะมาซอยเพิ่นพ่นสีซะก่อนนะครับพี่น้อง ตัดแล้วเบิดแล้วก็จะมาปั่นออกนะครับพี่น้อง บ่มีการเอาไปเผาคือบ้านเฮานะครับ ตัดแล้วก็เอาไว้ร่องกลางแบบนี้น้อง ปั่นให้เป็นปุ๋ยไปเลยนะครับ ปั่นลงเป็นปุ๋ยไปเลย แต่ว่าอันใดที่ใหญ่ๆ ที่ก็เก็บไว้ครับพี่น้อง พูดถึงว่าก็ปั่นได้อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ปั่น หัวหน้าเพิ่นให้เก็บไว้ เพิ่นน่าจะเอาไว้เฮ็ดฟืนนะครับพี่น้อง เอาเก็บไว้เฮ็ดฟืนนะครับ ตัวนี้ เพราะว่างาใหญ่ๆ นะครับ งาน้อยๆ ส่ำใดก็คือปั่นถิ่มครับพี่น้อง งาส่ำแขนส่ำนี้ปั่นถิ่มเบิดนะครับ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง การทำงานของมื้อนี้ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ